สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆเปิดคลิปมาเห็นภาพนี้แน่นอนใช่ไหมว่าเป็นเกม The Forest นะครับผมก็วันนี้เรามาเล่น The Forest กันนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่คล้ายๆ Rust นะครับผมว่า แต่ว่าแค่มันจะมีเหมือนมันจะเชิงเรื่องก็ไม่ใช่เนี่ยเหมือนเป็น คือเราเหมือนเราจะกลับประเทศหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วเกิดการขัดข้องทำให้เครื่องบินตกนะครับ บุ้ม นี่ครับ โอเค เด็กก็ชาวล็อกก็โยกหัวก่อน นะครับ อ่า หลังจากที่เราสลบไปสักพักนะครับเราก็จะตื่นขึ้นมา เออเออ เห็นคนป่า อุ้มเด็กไปอะ รู้สึกเอาจะเอาไปทำแกงแน่นอนนะ แต่ว่าเราโชคดีครับ ไม่โดนนะ โอเคครับ รอสักครู่ อ่า ตื่นขึ้นมาครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในเหตุการณ์นี้ครับ สิ่งแรกคือต้องหาของครับผม หาของครับ สิ่งที่เราจะพอทำได้ครับ หาของ เพื่อเอาชีวิตรอดนะ โอเคครับ เก็บไม่มีอะไรเก็บให้หมดครับ กินครับ กินเก็บ เก็บกินให้หมดครับ หมดหรือยัง หมดแล้วนะ โอเค รู้สึกว่าเวลาเราเครื่องบินตกเนี่ยมันจะเปลี่ยนจุดสปอนนะครับ บางคนก็จะอาจไม่เกิด อาจจะเกิดไม่เหมือนผมนะครับ อาจจะเกิดที่อื่น นะครับ นี้ก็ไม่แน่ใจ มีลูกบอล ใครใช่ไหมพวกลูกบอลวะ โอเคครับ มึงทุบกล่องได้เสียงหนักแน่นมากครับ มีปลาป่ะเนี่ย ไฟไฟฉายครับ ไฟฉาย เก็บมาก่อน อ่า ไฟฉาย เก็บมา มีกล่องเท่าไหร่เราทุบไปหมด อ่ะ ทุบทุบกล่อง ทุบกล่อง โอเคนะ มีช็อกโกแลต เฮ้ย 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 เจอทีเด็ดไว้เฮ้ย กูไม้ทิ่มแน่นอนอะ ไปไหนลูก เอ้ย ไปไหนลูก ไปไหนลูก ทำไมมึงตายง่ายจังวะ โอเค เราได้เนื้อ เอ้ย แกะ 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 เอ้ย ไอ้เหี้ย วิ่ง ไอ้สัตว์วิ่ง โอ้เยอะเอ้ยเยอะ นี่คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บมันครับ ปล่อยมันไป เฮ้ยเจออีกแล้วว่ะ ทีเด็ดเลยเว้ย ทีเด็ด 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 ดีนะมันไม่กัดเรานะเนี่ย ถ้ากัดนี่ผมวิ่งแน่นอน เฮ้ยมีกบด้วยเหรอ อ่าดื่มน้ำบริสุทธิ์ โอเค เออโดนอะไรวะ กูโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย ตรงนี้เราต้องสำรวจพื้นที่นะครับว่า พื้นที่เป็นอย่างไร นะฮะ ตรงนี้ก็เอาดุมสมบูรณ์อยู่นะฮะ มีสัตว์ มีแหล่งน้ำ ถือว่าใช้ได้ครับผม ปลอดภัยเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ ขอเก็บหน่อย โอเค นี่คืออะไร เก็บมาก่อนนะฮะ กูปานกดีไหมนะ กูปานก ไม่โดน ผมกำลังหาพื้นที่ที่เหมาะ แก่การสร้างบ้านนะฮะ เอ้ย โอเค เราเริ่มกันเลยแล้วกันตัดไม้ก่อนนะฮะ ตัดไม้ครับ ปั๊บ ปั๊บ ปิดก่อน ปิดก่อน โอเค ปั๊บ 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 เวลาตัดเราต้องคลิกนะฮะ โอเค โอเค ได้มากี่ตอเอ่ย โอเค ตัดมาแล้วนะครับ ผมขออยู่ แถวไหนดีวะ ไม่อยากอยู่บนภูเขามากนะ โอเคนะครับ ต้องวางอันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันทำง่ายสุด ผมอยากทำบ้านนี้ว่ะ นะ ทีเฮาส์ สามสิบเอ็ดตอไม้ เราจะเอาแบบนี้ดีไหมครับ ไม่ดีกว่าเนาะ อันนี้แค่สิบสามนะ โอเค ผมจะทำอันนี้มาก่อน ทำแบบนี้ก่อนแล้วนะ เฮ้ยแมวด้านนี้แมวด้านนี้ นี่เราต้องหันทางนี้นะครับ กด อาร์ เลื่อนหน่อยโอเค นี่ตั้งไว้ก่อน ตั้งโครงไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งทำอันนี้ ไว้ใกล้ๆกันเลย โอเค ใส่ไป ต้องใช้ใบไม้จำนวนมากนะ เอาว่าไงเพื่อน มันกัดเราไหมวะเนี่ย ไม่กัดนะ เดี๋ยว อยากใช้ไม้ เอาไม้ไปหมดแล้ว ลืม โอเค ผมจะทำที่นอนแบบอันเล็กก่อนนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ อ่า กิ่งจำนวนมาก โอเคนะ โอเค เก็บตอนนี้มาด้วย โอเค ทำไมยังไม่เจอคนป่าเลยวะ ปกติเราต้องเจอคนป่าได้แล้วนะ คนป่าหายไปไหน อื้อ เฮ้ย นก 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 เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน รอดไปก็โชคดีไปนะ อ้าว ไม่พอ ไม่พอเราตัดอีกครับ ตัดใบไม้นะ เราจะได้ใบไม้ โอเค กด C เพื่อเซฟ นะครับ เซฟหรือยัง เซฟหรือยังจ๊ะ ผมกด C ไปแล้วนะ น่าจะเซฟแล้วมั้งครับ หรือว่าต้องนอนด้วยไม่รู้ แต่ว่า part นี้เราก็จะมาสร้างบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ เดี๋ยวนะ ทำไมที่นอนกูอยู่ อนานมาก ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราต้องใช้ไม้จำนวนอีกเยอะนะครับ ฉะนั้น ลุยกันเลยนะครับ เราขอไม้ตัด เอาไม้ไปตัดไม้ดีกว่าปะ ตัดได้ปะ อืม ไม่แตกแน่นอนนะครับ วันนี้ อืม ตัด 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 ตัดเร็วๆ เร็วๆ โอเค ตัดไปครับ ตัดต่อไป เราต้องการ เอ้ย หิวแล้ว กินช็อกโกแลตก่อน โอเค อ้าว ฝนตกอีกแล้วครับ โอเคนะฮะ เก็บก้อนหินมาก่อน ชึบ โอเค เราต้องใช้ อีกเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างซ้ายมันก็จะบอกนะครับ ว่าเราต้องใช้อีกเท่าไหร่นะครับ เออ จับนก จับนกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย คน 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 โอเคนะครับ ตัดไม้กันต่อไปครับ ตัด ตัด ตัดรัวๆ เฮ้ย รู้สึกเราจะคราฟ เดี๋ยวนะ เฮ้ย กดผิด แอคคราฟ ใช่ไหมเหรอ ต้องใช้อะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ ใช้อะไรวะ ใช้เชือกเหรอ นี่ผมไม่แน่ใจว่าคราฟยังไงนะ เอาใช้หินเหรอทราบ ใช้หินใช้ไม้ก็ต้องเชือกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยว อ้าวเฮ้ย กูคราฟอะไรวะเนี่ย ได้อะไรมาเมื่อกี้ ไม่แน่ใจนะ คราฟมั่วๆได้เฉย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมขอทำนี่ก่อน เอ้ยไม่ได้ไม่พอ งั้นตัดไม้ต่อครับ ต้นไหนที่เราตัดไป โอเค ต้นนี้ เดี๋ยวผมจะไปหากล่องก่อน เฮ้ย ไปหา เออกล่องถูกแล้ว ทำไมมันตีไม่ได้วะเฮ้ย ไปหากล่องอะไร ไปหากระเป๋า เออ โอเคนะ อ่า สุดยอด ผมชอบตอนต้นไม้หล่นเนี่ยแหละนะครับ มันดูนั่นดี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขอปิดแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่า รู้สึกว่าจะเพียงพอแล้วนะครับ อ่ะ เฮ้ย เย็ดเค มาหากูถึงที่เลย มึงจะไปไหน อย่าให้พวกนี้มันรอดไปได้นะ ผมบอกไว้เลย อ่า มาดิ มาดิ มึงถอยเหรอ มึงถอย มา มา กูไม่กลัวมึงหรอก เอ้ย ใจเย็นไอ้เหี้ย มึงอย่าลุม มึงลุมเหรอ มึงลุมเหรอ อื้ออื้ออื้อไฟแล้วไอ้สัตว์ มา มึงหาเรื่องมีคนแล้วลูก อื้อ อื้อ ถอยไป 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 ถอยไปดิ ถอย อื้อ มึง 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 เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยกู <laughs> เหนื่อยเหนื่อยแป๊บ บวกว่าบวกว่า กูบวกอ่ะกูบวก เดี๋ยวนะผมเหนื่อยแป๊บ กินนี่ก่อน เฮ้ยใจเย็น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  ตั้งหลักก่อนนะตั้งหลัก โอ้โหมึงทุบมึงทุบทีละคน มึงทุบคนทีละคน มึงทุบทีละคนไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาเอาล่อตัวนี้ก่อนกูรอก่อน กูรอแป๊บ มาไอสัตว์ กูอยากจะรู้ว่า มึงจะสู้ได้สักกี่น้ำกี่น้ำกี่น้ำไอสัตว์ มาดิ มาดิ มามึง โอ้โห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  มึงเอาเหรอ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  รู้สึกตัวนี้ยังไม่ตายนะ อืมตายแล้ว ผู้หญิงไม่หายไปวะ กลับไปนะ มีอันนี้ด้วย โอเคนะเรามาสร้างบ้านกันต่อ เหนื่อย เหี้ย นี่ถ้าบอกเลยนะครับว่าสู้ยากมาก ตัวพวกนี้ เอ้า เขาบ้านต้องเข้าทางนี้เหรอ โอเคเข้าทางนี้ก็ได้นะ แต่ประตูมึง โคตรสุดยอดเลยครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อน อ่า ไฟนะครับผม ทำไฟ เฮ้ยทำอันนี้ดีกว่า กูจะเผาหัวแม่งไอสัตว์ ตัดหัวมันมา เดี๋ยวนะเราต้อง ชำแหละชิ้นส่วนก่อนนะครับผม โอเค ได้หัวมาแล้ว ใส่โอเค อ่าฮะโอเค ดับได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ดับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ้าวมึงยังอยู่ มึงยังอยู่ มึงยังอยู่ มึงยังอยู่ใช่ไหม มึงยังอยู่ใช่ไหมไอ้สัตว์ สวนดิครับ จังหวะสวน จังหวะสวน กูสวน กูสวนยับ กูสวนยับ เดี๋ยวนะเราต้อง ชำแหละก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ เอ้ยใช้ใช้ไฟฉายดีกว่า โอเคนะ ชึบ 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 เอาให้ตาย เดี๋ยว เอาไป เฮ้ยทำไฟดีกว่าวะผมว่า ทำแบบ นี้ดีกว่าไหม แขนเจ็ด ทำแบบนี้ดีกว่า โอเคนะฮะ ตัดขาก่อนนะผม จะตัดขาไอ้สัสโอ้ จะเอาขานะครับ โอเค เสียงผมอาจจะแหบๆไปมั่ง กินสมุนไพรอยู่เนี่ย เฮ้ย เกิดอาการหิวข้าว ใส่ได้ยัง โอเค ต้องใส่หัวอีก หัวก็ไม่พอนะ เดี๋ยวนะ แม่งจะมืดอยู่แล้วเนี่ย โอเค ถ้ามืดก็จบคลิปนะฮะ รู้สึกคลิปผมนานมากเลยนะคลิปนี้ เอาให้เต็มที่ครับ ผมบอกเลย ไหนๆก็เล่นละ ชึบ เหลือหัวอีกหัว ตัดหัวก่อน อาจจะดูทารุณไปบ้างนะ แต่เพื่อความอยู่รอด ผมจำเป็น นะ โอเคแล้วขาดอะไรบ้างไหม มา custom building futuring มีเตียง มีที่เก็บของ มีล็อกเชอร์ อ่า มีที่เก็บหิน มีที่เก็บ ต่างๆ For with door Tree bright อ่า โอเค มีหลายอย่างครับ โอเคก็มืดกันแล้วนะฮะ ก็ผมขอเซฟก่อนแล้วกัน เซฟ โจ๊ะ กด Z โอเค นอนอีก อ่า เช้าแล้ว นอนอะไรที่โคตรเร็วมาก โอเคก็วันนี้ขอลาไปก่อนเลยเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ก็หวังว่าจะนะ ดูดีอ่ะ ผมว่าเป็นสนุกกว่ารัดนะ โอเค ก็วันนี้ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ครับ พาหน้าผมจะมาทำอะไรโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บาย